ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ไปอัดรายการที่นั่นตั้งแต่แปดโมงครับแล้วก็แล้วก็เลิกเลิกดึกครับเลิกดึก
อืม บรรยากาศตอนวันนั้นมันเป็นอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้นซันถึงได้มี
มันก็เกิดการขัดข้องนิดหน่อยครับพี่เพราะว่าเพิ่งเปิดซีซั่นมาเทปแรกมันก็ต้องมีการแบบผิดพลาดกันบ้างครับ
อืม อืม
ครับผม
แล้วเป็นไงตอนนั้นทีมงานเกิดอะไรขึ้นไม่ได้มีการแก้ไขทันทีทันใดหรือว่ายังไงล่ะ
เออผมว่าเราทำงานกับคนหมู่มากครับเราต้องให้โอกาสคนคนนะครับเพราะว่าเราทำงานกับคนหลายคนมากคือทุกฝ่ายเขาก็ไม่อยากให้ใครแบบ
อืม อืม
ไม่อยากให้ใครแบบลำบากหรอกครับเขาก็อยากทำงานเสร็จกลับบ้านกันไวๆกันทุกคนแต่ว่า
อืม อืม
ในเมื่อมันเกิดปัญหาก็เราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับผม
อืม
จริงๆเขากำหนดเวลามาก่อนไหมคะว่าจะให้เราแบบมาทำตรงนี้ถึงเท่าไหร่อะไรยังไง
คือหลัง กี่โมงถึงกี่โมง
อืมเรื่องเวลานี่ผมไม่ค่อยทราบเลยครับเขารู้รู้แค่ว่าแบบว่าเขาให้ไปอัดรายการอะไรเงี้ยเขาไม่ได้บอกเวลาว่าเลิกกี่โมงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมแต่คิวของเราคือ
เออมันนานเกินไป
อืมส่วนตัวผมก็ผมรู้สึกว่ารายการเป็นรายการที่ที่ยากอะครับแต่ว่าเราก็ทำเพื่อประชาชนเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหน้าด้วยเราต้องติดซิลิโคนต้องเปลี่ยนเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็คงต้องใช้เวลาอยู่แล้วอะครับแล้วก็เป็นผมไม่ติดอะไรนะผมก็ให้โอกาสเขาอะครับ
อืม เออ อืม อืมแต่อย่างแต่อย่างหลังจากพี่หนุ่มเห็นโพสต์มามีดาราบางคนก็ไป คอมเมนต์สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออ
อ๋อเหรอครับอันนี้อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ทราบแล้วผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำดูแค่ว่าพี่หนุ่มแหม่มเขาโพสต์เพราะว่าผม follow เขาอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม ตอนนั้นบรรยากาศวันนั้นยังในการทำงานมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมฮะระหว่างแขกรับเชิญหรือว่า เพื่อนๆด้วยกันเพื่อนๆในวงการบันเทิงด้วยกัน
อ๋อที่ที่ที่ไปเข้าร่วมแข่งขันด้วยกันน่ะเหรอครับ
ใช่
ก็นั่งคุยเล่นกันครับไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่แบบเออเลิกดึกเนาะอะไรไม่ได้พูดครับ
อืมบรรยากาศการทำงานในวันนั้นแบบว่ามีซีเรียสเครียดอะไรกันไหมฮะ
ผมสนุกนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าผมสนุกครับ
อืม อืม
หลังจากเสร็จรายการเราได้มีคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ทีมงานก็มีโทรมาขอโทษครับพี่แล้วก็จะส่งกระเช้ามามาให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยผมรู้สึกว่ามันผมไม่ได้เป็นอะไรอะครับ
อืม
ผมมาทำงานก็คือมาทำงานผมไม่ได้ไม่ได้รับไว้ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมโอเคอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
หลังหลังจากนี้แล้วซันยังกลับยังไปทำงานกับเขาต่อไหมฮะ
ไปปกติครับ
อืม
ผมผมรู้สึกว่าคนเราเขาก็มีผิดพลาดกันบ้างครับแล้วก็ไม่มีใครอยากทำให้ใครเดือดร้อนหรอกครับแล้วก็เขาก็ทำเพื่อ
อืม อืม อืม
เพื่อผลงานสู่ประชาชนกันทุกคนอะไรเงี้ยผมผมให้โอกาสคนครับผมไม่ไม่ไม่ติดอะไรครับ
กลัวไหมฮะคือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจะเกิดแบบมีการถอนตัวกันอะไรกันมีการสับเปลี่ยนผู้ร่วมแข่งขันหรือว่าผู้ร่วมแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืมคนอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่ถอนตัวแน่นอนครับ
อืม กลัวเหตุการณ์จะบานปลายจนถึงขั้นรายการจะต้องยุบไหมฮะ
โอ้คงคงไม่หรอกครับผมว่าเขาน่าจะดำเนินแก้ไขปัญหาได้แน่นอนครับ
อืม อืมท่านมีโอกาสได้พูดคุยกับทีมงานไหมฮะหลังจากมีข่าวนี้ขึ้นมาแล้ว
ก็มีเขาโทรมาคุยครับเขาก็บอกว่าดึกหน่อยนะโทษทีอะไรเงี้ยครับก็มีแบบจะส่งกระชงกระเช้าช่อดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยผมก็
เออ เออ อืม
ไม่ได้รับไว้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นอะไรครับผมโอเคครับ
อืม
แล้วก็ยังยืนยันก็จะเป็นแบบ
ทำงาน
อยู่ในรายการ
ยืนยันครับ เอส สาม ครับซัน ประชากรครับผม
อ่า
ไอ้ใครเรื่องค่ะเรื่องหัวใจแต่ช่วงนี้ดูแบบมุ้งมิ้งว่ะ
อ่า
อ๋อก็ก็ หลังจากที่เราเคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยเราก็หวานขึ้นเรื่อยๆตามตามแฟนกันทั่วไปครับพี่ครับผม
เออมีจะมีแบบทริปไปไหนแบบสวีทสวีทสองคน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนครับก็ทำงานซะมากกว่าอะไรเงี้ยเก็บตังค์อยู่ครับพี่ โอเคครับพี่
โอเคนะพอดีเสร็จพอดี
เก้าคะ